เออ
ขำมัน
เออ
หน้าตาอย่างคนติงตอง
เออ
หัวเราะเร็วหัวเราะเร็ว เดี๋ยวให้ตะโกนดูมึงหาแดก
เออ
เนี่ยโดนป้าเนาะ
เอ้ย
<laughs> โอ้ยเสียงดังจังเอาใหม่เอาใหม่
อะไร
เออ
อะไรนะ
หัวเราะอีกหัวเราะอีก
เออ เออ เฮ้ย
เสียงหมดแล้ว
เสียงหมดแล้ว
หมดล้มยัง ยังไม่หมดหมดล้มยัง เอาไหนหมดหมดล้มยัง เอาใหม่หมดล้มยัง
เออ
ทำแบบไอ้ชิงร้อยชิงล้านเนี่ย
ตามบ้า
หยุดก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ย อืม เออ
เสียงหมดแล้ว
เสียงหมด